อนมานะ กูไปนอนโรงแรมกับเมียมึงว่ะ กูก็ไปนอนกับเมียมึงนะ เมียมึงบอกเงินทองไม่เอาสักสิ่งให้กูนอนกินทั้งคืนว่ะ เมียมึงก็เหมือนกันเงินทองนั้นไม่สำคัญบอกเอาความมันเป็นที่ตั้งว่า
เมียพวกเราเมียพวกเรา
เมียพวกมึงสองคนและเป็นคนดอกทอง
โอ้โห เอ๊ะ
แหม
เพลงร้องอะไรมึงนี่
เป็นไงแขกขโมยโยก
เอางี้
อะไร
มึงร้องได้ปะ
อยากฟังปะล่ะ
เอาเนี่ยเขาร้องมันยังไม่จบมึงมาขัดจังหวะทุกทีเลย
เพลงที่กูจะร้องเนี่ยนักร้องมาวันนี้ร้องไม่ได้สักคน
มึงจะร้องเพลงอะไร
ส่งอย่างแบด
วัยรุ่น ทรงยังแบดเนี่ยพี่เขาถามอ่ะทรงยังแบด
อ่ะฮะ
จัดไป
ส่งอย่างแบดแซดอย่างบอยส่งอย่างแบดแซดอย่างบอยเธอไม่รักกับผู้ชายเบสบอยส่งอย่างแบดแซดอย่างบอยส่งอย่างแบดแซดอย่างบอยเธอมาหานี่ก็คงต้องซอยอะไร หมดแล้วมึงหูกูเนี่ยเหี้ย
ทะลึ่งตลอดในวัดในวางานการกุศลเอาละครับตอนนี้ก็มีการเลือกตั้งนะครับแต่ก็ยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ ผมก็คิดว่าบางท่านอาจจะมีพรรคการเมืองในหัวใจ
ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหน ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติเป็นคนมีใจซื่อมือสะอาดคนมีใจซื่อมือสะอาดอยู่รวมไทยสร้างชาติแต่กูไม่เลือกลุงตู่
ไอ้เหี้ย
เหี้ยก็ผิดเลย ก้าวไกล
พ่อ
มาสอน
พอแล้วพอแล้วเอางี้เดี๋ยวมีศิลปินเยอะนะเราต้องขมวดเวลานะครับวันนี้ผมมีนักร้องจากต่างชาติมาด้วยนะครับมาจากกัมพูชาอ่ะโมพีนาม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 าอ่ะมา
เป็นนักร้อง import
ครับโมพีนากันตึมดนตรีหน่อยกันตึ๊ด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 
ไอ้ต้นไป
โอเค เขารู้ว่าบ้านเรามีปัญหานะเขาก็มาทั้งแดงทั้งเหลือง
ดีดีแล้วแหละ
ทำไม
มาที่นี่เดี๋ยวกูจะได้กลับเลยแท็กซี่มิเตอร์ใช่ไหม
ไม่ใช่เอางี้เดี๋ยวให้เขาสวัสดีแฟนเพลงชาววัดลังใหม่
กราบสวัสดีไม่เอาวงปูนกรุบกรุบเนี่ย
นั่นไงงงกันทั้งงาน
อ่ะเดี๋ยวผมแปลให้ฟังนะครับ
แปลได้
กราบ สวัสดีម៉ែឪបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នា
แปลเขาบอกกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่มากันนัวเนีย
ใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่
ខ្ញុំក៏មានចិត្តសប្បាយរីករាយបំផុតដែលមកទីនេះ
มันว่า
นั่งดื่มนั่งทานตามสบายเที่ยวให้สนุกกลับไม่ไหวนอนที่นี่
ใช่เหรอวะ
ជាពិសេសបងប្អូននៅ
เฮ้ยมันว่าอะไร
มันหัวเราะ คนที่ไหนก็หัวเราะเอาเงี้ยมาอยู่เมืองไทยนานเนี่ย
สองสามปีแล้ว
สองสามปี พูดไทยได้เหรอเนี่ย
ได้
อ้าวพูดได้พูดแต่แรกเลยเฮีย
มึงมึงไม่ทำไทยไอ้สัตว์
เขาบอกผมเหมือนสมบัติอยู่เมืองไทยชื่ออะไรครับ
ชื่อดารากร
ดารากรชื่อเหมือนพระเอกลิเกแล้วอยู่เขมรน่ะ
ชื่อโปงลางปางกระดู
ชื่อชื่อไทยชื่ออะไรนะ
ชื่อดารากร
มันสะกดยังไง
ดอดาราโรดารากรโรกร
แล้วโปงลางปางกระดุงสะกดยังไง
เปิดโอโปโปโนโปโลจึงโมตระอาโยมันตอกคุยโปงลางปางกระดุง
เอ้สะกดเข้าใจคนเดียวโปรโซโปร
โปโตโอโป
โปโซโตโปโต
โปโปโปแม่มึงบ่
ด่าแม่เอางี้ บ้านคุณเป็นไงบ้าง
ตอนนี้เจริญแล้ว
เจริญยังไงบ้านมึงมันล้าหลังบ้านกูตั้งสามสิบปี
แต่ตอนนี้มันเจริญจริงๆซื้อรถไม่มีดาว
มันเจริญยังไง ทำไมซื้อรถไม่มีดาว
ไปซื้อกลางวัน
เอ่อไอ้นี่ไม่เจริญแล้วครับไอ้นี่กวนส้นตีน เอางี้วันนี้งานมงคลร้องเพลงมงคลให้แขกผู้เกียรติที่มาเที่ยวงานวันนี้ฟังหน่อย
ครับผม
เป็นเพลงมงคลนะครับ
ครับผม
ใครฟังแล้วจะร่ำจะรวย
ครับผม
สุขภาพร่างกายจะแข็งแรง
ครับผม
ไม่เจ็บไม่จน
ครับผม
ฟังไปเรื่อย
กูจะลองตอนไหนเฮีย
ๆนะครับด่าชัด
มาซีมาซีนารีสัมภาก็ไปก็มาก็มาปิดวีมาซีก็มีปีแต่อ่อนมาซีมาซีนารีปัดไปมาซีมาซียานาต้องใจต้องต้องลองไปบอกไปเอ้ามาซีมาซีนารีรอต่ออตกจังอตจังอปิดวีมาซีก็มีปีแต่อ่อนจบครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
มันร้องเพลงหรือเสกหนังควายเข้าท้อง
เป็นเพลงมงคลไปร้องให้แขกฟังไกลๆลงไปข้างล่างโดนเลยโดนเลย โดนเลยโดนเลยอ่ะลงไป เป็นเพลงมงคลเนี่ยร้องข้างหน้าร้องเลย เป็นเพลงมงคลนะครับอ่ะร้องตรงนี้ อ่ะพอละเสียตังไข่เอาไปแดกแล้วครับขึ้นมาเลย เสียดายมุกชิบหายเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
อ่ะประกาศรถหน่อยคุณฉลอง
อ่ารถกระบะอีซูซูสีสีบอลนะครับ
เออ เออ
กอไก่รอเรือหกศูนย์หนึ่งแปดนครปฐมช่วยไปขยับรถด้วยครับ
ครับอันที่จริงเขมรเนี่ยเขาฟังเพลงบ้านเรานะเขานักร้องที่เขาดูเขาดูทีวีบ้านเรา
จริงเปล่า
เอางี้ดารากรนักร้องที่บ้านผมไปดังบ้านคุณนี่ใครบ้างครับ
เบิร์ด
เบิร์ดธงชัยแม็กอินไต
ครับผม
แล้วมีใครดังบ้าง
เซฟก็ดัง
เสกโลโซ
ครับผมดังเรื่องเสพยาด้วย
รู้ได้ไงพี่เสกเสพยา
ผมดูข่าวเจ็ดวันเจ็ดคืน
ทำไมพี่เสกเขาถึงเสพยา
ใจสร้างมา
ใจสั่งมาเขาไปซื้อยาที่ไหน
พันทิพย์
ไปรถอะไร
จักรยานสีแดง
ซื้อมาแล้วเสกกับใคร
เราและนาย
ตอนนี้เสกเขาออกมาบอกประชาชนแล้วว่าเลิกยุ่งกับยาเสพติดแล้ว
ประชาชนก็บอกเสกไปแล้ว
บอกว่า
องค์พระมาพูดกูก็ไม่เชื่อ
เพลงโอภาสเป็นเพลงของใครครับ
ของเขมร
เฮ้ย ของคนไทยพี่
ของคนไทยอ่ะ
ของเขมร
ของคนไทย
คนไทยใครแต่งใครแต่ง
จะจุยบอยคุณแต่ง
เออแล้วเขมรใครแต่ง
เอ่อฮุนแซนในปุวาชิดชิดแต่ง
ใครวะ
มันจะบอกผู้ว่าชัดชาติผู้ว่าชิดชิด อันเงี้ยเพลงโอภาสร้องเป็นเขมรและร้องเป็นไทยครับผมอ่ะ
ได้ เบิร์ดโซนเบิร์ดเซ เธอมาทำหน้าเศร้าเธอบอกว่าเราไปกันไม่ได้เธอบอกว่าฉันดีเกินไปสำหรับเธอ
អូនដើរមកចិត្តហើយប្រាប់ថារឿងក្តីស្នេហាយើងចប់ហើយបងគ្មានអ្វីនឹងតឡើយចង់ពួនត្រី
แค่ทำเป็นดีบอกไม่นี้ไม่มีใครใหม่อยากจะพักหัวใจไม่อยากมีใครมาผูกพัน
យកព្រះមកអត់ក៏មិនជឿមិនជឿពីអូនអ្វីព្រះអង្គអូនរកមកប្រាំរករងអស់មិនបានទេ
ของเขา มีสปอตไลท์ไหมครับ ใครมาด้านล่างถ้ามีสปอตไลท์นี่ฮะคิดแตกคิดแตนเลยนะครับ
พี่น้องที่เคารพกับผมชูวิทย์มาแล้วตบมือให้หน่อยพี่น้อง
ชูวิทย์มา
บ้านเมืองถึงเวลาต้องมีคนอย่างวิทย์พี่น้องผมขอขึ้นบนจะดีกว่าจะมาแฉ
เชิญครับ
เชิ ครับเชิญครับท่านครับเชิญเชิญ
โอ้ย
เชิญเชิญฮะเชิญครับเฮ้ยดูแลท่านหน่อยดูแลท่านหน่อย เออเจ้าพ่อแฉ ดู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 
เออ
ดึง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 
โอ้ย
ท่านชูวิทย์มา ที่งานใหญ่เนี่ยไม่ธรรมดาเฮ้ยกางเกงเปิดหมดแล้วเกงเปิดหมดแล้ว ปัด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  โอ้ย
ชูวิทย์
โอ้โห เอ่อ ท่านครับกางเกงในท่านยางตายแล้วนะครับ เขาเฮ้ยอย่าไปแกล้งท่านเลยเออ เออไม่ไม่ท่านไม่ท่านไม่ท่านเออไม่ท่านเออ ไม่ครับ
ถึง ท่านพลเอกประยุทธ์
โอ้ย
สบายดีนะไม่มีอะไรพี่น้องที่เคารพ
เออ
พอผมชูวิทย์มาที่นี่แล้วพี่น้อง
เออ
บ้านเมืองต้องมีคนอย่างผม
ครับ
ไปทะเลเจอฉลาม
เออ
มาที่นี่เจอชูวิทย์
เออ
กราบนมัสการหลวงพ่อพระอาจารย์โกรธ
ครับ
เจ้าอาวาสวัดลังหมัน
ครับ
ผมอยากจะถามว่าหลวงพ่อเกิดมาทำไม ถึงได้มีบารมีจัดงานได้ใหญ่โตหกวันหกคืน ตบมือให้หลวงพ่อด้วยพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องตบครับถ้ากับหลวงพ่อนั่งสาธุ เดี๋ยวมึงเป็นนักการเมืองยังไงให้คนตบมือให้หลวงพ่อ
สาธุให้หลวงพ่อด้วยสาธุ
สาธุ
เออ
โคตรพ่อโคตรแม่ของผม ของผมยังมาเที่ยวงานเลยหลวงพ่อพี่น้องที่เคารพ
เออ
บ้านเมืองถึงเวลาต้องมีคนอย่างผมผมจำเป็นต้องแฉบอล บอลอยู่ในโบสถ์วัดลังหมัน ไม่มีพี่น้องผมเข้าไปดูไม่มี
โอ้ไม่มีครับ
มีอยู่ที่หลังสมาคมตลกแห่งประเทศไทย
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีโอบะมันหลอกเมียมาแต่มันมาสมาคมมันเล่นไฮโล
ไม่มีไม่มี
มันมาหาเมียน้อยมันชื่ออีแป้ง
ไม่มี ไอ้เหี้ยเนี่ย ใครให้ข้อมูลมึงเนี่ย นักดนตรีนี่แหละ ไอ้ชิบหายไอ้นี่ให้รู้อะไรไม่ได้นะ
พี่น้องที่เคารพ ผมคนละพี่น้อง ผมเกลียดรัฐบาล
เฮ้ยเฮ้ย
มันเล่นยากเล่นใต้ดินกันดีกว่าพี่น้อง
เออ
มันเล่นง่าย
เดี๋ยวนะวนหาพ่อมึงเหรอ
ใครวะ
เมื่อกี้ถ้าไม่พูดนานคุณเล่นไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย ฮะ
ใคร
ใครนายกโอบะ
เฮ้ยเก่งจริงมาตัวต่อตัวหน้าเวทีเลยวะ ใครวะ
นายกโอบะอย่าไปยุ่งกับเขาอ่ะ
ใครให้มาวะ ฮะ
ตลกมีกระซิบหน้าเวทีด้วย
เมียน้อยชื่อแป้งจริงหรือเปล่า
เฮ้ย ไอ้ชิบหายเฮ้ย ใครให้ข้อมูล มึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวเจ๊เล็กจะให้รางวัลมึงหรอก
เจ๊เล็กห้าร้อยแจมแล้วนายกอบาเดินไปนู่นไม่พูดไม่จา ไม่น่าจะปฏิเสธ <laughs> โดนโดน พี่น้องนะครับ
เออ
เงินสามล้านพี่น้องของสารวัตรสัว
เออ
เงินทั้งหมดหกล้านอยู่ที่มือชูวิทย์
เออ
ผมมาบริจาคที่โรงพยาบาล
เออ
เงินทั้งหมดเนี่ยมึงไอ้ตั้มไอ้ทนายไอ้บัตรซบมึงมาเสือกอะไร มึงมาเสือกอะไรไอ้ตั้ม
เอาไอ้เหี้ยกูเกี่ยวด้วยเหรอเนี่ย
เงินทั้งหมดหกล้านมึงเสือกอะไร
กูไม่ใช่ทนายตั้ม
ใคร
ไม่ใช่
อ้าวไอ้ไอ้เจ๊สุดหล่อนี่ว่ะ พี่น้อง
อยู่เป็น
เงินทั้งหมดหกล้านไม่ใช่ของทนายตั้ม
ของใครอ่ะ
ของนายกโอบะ
เกี่ยวเขาเหรอ
เขาเล่นไฮโลหลังไงเงินเหลือ พี่น้องที่เคารพบ้านเมืองถึงเวลาต้องมีคนอย่างผม
อ่า
เรารู้บ้านเมืองอ้าว ไอ้สันขวาน กูมาไหนมึงก็มานั่นไอ้สันเลย
เอาเฮ้ย
มึงมีสิทธิ์อะไรมาตรวจสอบ
เฮ้ย
อะคนอย่างมึงแล้วนี่มึงไปเสือกอะไรพรรคก้าวไกลมึงก็เสือกอีก
อ่า
ไปเป็นสมาชิกตอนไหนโถ่ไอ้ควาย
เยี่ยม
เยี่ยมพ่อมึงดิ
เฮ้ย
เยี่ยมชมเข้าไปเยี่ยมมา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 
อะไรอะไร
แหมมึงมาตัวมา
อะไรอ่ะ
เออหมาจริงเออไอ้เหี้ย
นักเลงนักเลงใหญ่แล้วมึงเนี่ยนักเลงใหญ่แล้ว
มึงเลิกแกล้งไงจริงๆแล้วเสือกอะไรกับกูว่าไอ้สัน
อะไร
อะ
อะไร
โอ้โห ไอ้สันขวาน
อะไร
มึงไม่มีสิทธิ์มาตรวจสอบมึงมาโรงแรมกูมันเรื่อง
เอา กูคนไม่ยอมคนอยู่แล้ว
เหี้ยเอ้ย
อะไรอะไรด่าด่า
เก่งจริงนี่ควายไปเอากระโปรงมาใส่ไปโอ้โห
อะไร
เอ้ย กระโปรงมาใส่ไปเลยป่ะไอ้ควาย
อืมดึงหัวดึงหัว
ไอ้เหี้ย โอ้โห หลวงพ่อให้มาตบวะเนี่ย
เหยียบมือ
เอาเงี้ยอย่าทะเลาะกันงานการกุศลเอาเงี้ยศิลปินนักร้องมาเยอะแยะมากมายนะครับเราต้องสลับเวลากันนี่ก็มีนะ
ป้องกันป้องกัญชาของใคร
เอามาหาพ่อหน่อย ชิบหายของต้องออดครับวันนี้มีเงาเสียงนักร้อง ลูกทุ่งเงาเสียงเอกชัยศรีวิชัยนะครับเขาจะมาในผลงานเพลงรักเก่าที่บ้านเกิดฝากไว้ในอ้อมใจท่านด้วยนะครับเชิญเชิญไอ้หนูมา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 
มาแล้ว
ครับรักเก่าที่บ้านเกิด เป็นเด็กปั้นนะเด็กสร้างนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ จากบ้านนามาหกปี ไม่เยือนคนดีด้วยความ
เสียงดีเนี่ย เสียงดีอ่ะ เสียงก็เหมือนใครอ่ะ เสียงเหมือนใคร
เหมือนเอกชัยเลยอ่ะ
เสียงนี้มันเหมือนยอดรัก
ยอดรักไม่ใช่อ่ะผมว่าเหมือนเอกชัย
ใครนะ
เหมือนเอกชัย
ไม่เหมือนไม่เหมือนไอ้เสียงเนี้ยสอนชัย
ไม่ใช่เลย
ยอดรักเหรอยอดรัก มันเอกชัย
ปลายเสียงเนี่ยคล้ายๆสุรพล
เฮ้ยกูว่าลุงสุริยาลุงสุริยา
ไม่ใช่เลย
เสียงมันลุงสุริยา
แสงสุรี
แสงสุรี มีส่วน
สุพรรณสันติชัย
ถูกต้องเลย
แม่มึงดิ เป็นเฮียอะไรกันเนี่ย
กำลังวิจารณ์ว่าเสียงดีเสียงเหมือนใคร
เสียงดีมึงจะคุยทำไมนักร้องเขาจะอยู่ยังไงที่หาย
เอาทำไมอ่ะ
มึงคุยกันดังลั่นแบบนี้กูจะร้องยังไง
ก็มันชื่นชอบไง
เออมึงชอบมึงก็ตบมือสิ
อ๋อตบมือเฉยๆโอเคขอโทษขอโทษขอโทษอ่ะขอโทษ
เออมึงจะมาพูดทำเฮียอะไรกัน ไอ้อ้วนขออีกรอบเพื่อน ปวดประสาทจริงๆขอโทษครับ
เสียงดีนะฮะหน้าตาดีด้วย
จากบ้านนา มาหกปี ไม่เยือนคนดีด้วยความคิดถึง ปีนู้นพบเธอทุกวันทุกวันเคยได้ช่วยกันเก็บบัวในบึง เคยนั่งลำพึง รำพันรักใต้ ลมโพ เราเคยเล่นน้ำในลำประโด ไอ้เหี้ย
มาทำไมอ่ะ
มึงเป็นอะไรกันเนี่ยมึงเป็นอะไรกัน
ก็เขาบอกให้เขาบอกให้ตบมือ
มึงตบเหี้ยอะไรตบทั้งเพลงเลยเหรอ
เขาตบยังไงอ่ะ
มึงไม่กลัวนักร้องเขารำคาญแล้ว
ไอ้ทำไงอ่ะ
มึงก็ตบให้มันเป็นระยะเป็นจังหวะจะโคนให้มันเป็นระยะเป็นระยะแม่งตบทั้งเพลงกูร้องไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อต้องเป็นจังหวะจากคน
เออ
โอเคโอเคมามา
ไอ้อ้วนขออีกรอบเพื่อน จากบ้านนา มาหกปี ไม่เยือนคนดีด้วยความคิดถึง ปีนู้นพบเธอทุกวัน เคยได้ช่วยกันเก็บบัวในบึง เคยได้ รำพันรักใต้ร่มโพ
เราเคยเล่นน้ำมาดู ไอ้เหี้ย
อะไรทำไมอ่ะ
ซื่อเหลือเกินไอ้สัส
เอาก็ตบ
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรเชี่ยมึงเป็นอะไร
ก็เขาบอกตบเป็นจังหวะก็ตบเป็นจังหวะ
มึงตบโอ้ยเอางี้ดีกว่าเอามึงเคยดูคอนเสิร์ตไหม
ดูประจำ
เออมึงดูแซกแบบดูแซกเวลาเขาดูเวลาเขาชอบ
เห็น
เขาก็จะยกมือ
โอ้ยกมือเองเฉย
โบกมือให้ศิลปิน
อ๋อ
เออเขาไม่มาเฮ้ยเฮ้ยอะไรเงี้ย
โอเคโอเค
เออ ยกมือโบกมือให้ศิลปินพอ ไม่ต้องใช้เสียง
โบกมือนะครับ
จากบ้านนา มาหกปี มาเยือนวันนี้ด้วยความคิดถึง มีลุ้นเธอทุกวัน เคยได้ช่วยกันเก็บหัวในมือ เคยได้ ละมือ ลำพันละตาย เราเคย ในลำ จะส่งพ่อมาขึ้นรถไฟกันเหรอ
อ้าว
ไอ้พ่อหาย
ไม่ถูกใจสักอย่างเลย
ไม่ต้องเลยดูเฉยดูเฉย
ดูเฉย
ดูเฉย
โอเคอาจารย์อ้วนดูเฉย
ดูเฉย อีกรอบ
ดูเฉย
ตั้งใจร้อง จากบ้านนา มาหกปี มาเยือนวันนี้ด้วยความคิดถึง พี่น้องของเธอทุกวันทุกวันใครได้ช่วยกันเก็บหัว ลงโพ เราเคยเล่นน้ำในลำหน้ากูเหมือนพ่อเนี่ย เหี้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเสียสมาธิพี่ไม่ไหว
อ๋อไม่ไหวใช่ไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหวเอานักร้องคนต่อไปดีกว่า
ร้องใหม่มาเลยร้องใหม่มาเลย
เงาเสียงพี่เอลยอดรักสลักใจเด็กมันยั่วครับนะ ฝากไว้นะฮะในอ้อมอกอ้อมใจของพี่นักแฟนเพลงวัดนางหมัก เงาเสียงเอลยอดรักสลักใจ
เด็กมันยั่ว
รวมตัวไปหน่อยพี่ตามดาพออยู่ข้าวมันต้องเมืองดู ปวดครับที่จะจับผมก็ไม่กลัวที่ผมทำทั่วเพราะเด็กมันยั่วจริงๆเด็กมันยั่วได้รวมตัวไปหน่อยพอเช้าขึ้นเด็กคอยมาทำเป็นอยู่ตรงนี้ เพื่อแม่คุณดูมันไหนดูจริงๆถ้าผมทำนิ่งตลกจะนิ่งชายชา ปวดครับปวดจะทำทำไหนจะปวดหิวข้าวตาลายแต่ข้าวไม่มีสักขนาดมีคนใจบุญเอาไข่มาตุนได้จานเพื่อให้ถึงมาสุภาพไม่ความจานสี
โอ้เอวดีเอวดี
เด็กมันยั่วได้ร่วมตัวบานเบิกขบวนครับจากเธอไม่อยากเจอกับเมียปวดครับจากพวกไปกันถ้าเสียถ้าปล่อยผมไปเจอเมียโดนปวดเมียหัวบา
สโล ดูลีลาการเต้นนี่อายุเจ็ดสิบสองแล้วนะครับ ยังผิวยังแข็งแรง โอ้โหมีแฟนคลับมีพวงมาลัยไม่ธรรมดา
เด็กมายั่วในรวมตัวไปหน่อยเช้าขึ้นเด็กคอยมาทำเป็นโยมดูนี่ แม่คุณดูกันไหนดูจริงๆพวกทำนี้ด้วยออกจากติ่งชายชา ปวดครับปวดจะครับถ้าไหนจะปวดหิวข้าวตาตาจะข้าวไม่มีสักขนาด
ลีลา
คนใจบุญเอาไข่มาตุนสายจา ให้ถึงมาก็เป็นข้าจานสี เด็กมันยั่วในรวมตัวปานผมปวดครับจากเธอไม่อยากเจอกับเมียปวดครับเอาเข้าไปกันทางเมียเอาไป เมีย เมียกดเบี้ยหัวบาน เฮีย เฮีย ไอ้เฮีย
เออพี่ไปด่าเขาทำไมอ่ะ ฮะ
ไม่เห็นเหรอเชษ
ไม่เห็นสิ
อย่างน้อยสามพันนะ
เห็นแล้ว
มาวันนี้ไม่มีใครให้นี่ไอ้เกียรเสียมาให้กูเนี่ย
นี่เจ้าของรถตู้แห่งบรมพรวน
เอาแล้วทำไมทำไมไม่ให้เลยเกียรเหลือแต่อะไรเนี่ย
เอาเมื่อกี้ร้องเพลงอะไรอ่ะ
เด็กมันยั่ว
ก็นี่ไงมันกำลังยั่วพี่อยู่
ไหนอ่ะ สัตว์นี่ แม่งไป มาลัยท้าวเวทมาป่ะเนี่ย สีแดงด้วย
แล้ว
แม่งอย่าให้เจอหน้า อย่าทิ้งแม่นะ
เป็นไรเป็นไร
โอ้ไอสัตว์กระแทกครับไอ้เหี้ยกระแทกสปอร์ตล้าวเลย
เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว ศิลปินยังเยอะพี่
ครับ
เอามาดูกันช่าง เห็นอายุเขาอย่างนี้
เป็นไง
เขาไม่ธรรมด เดี๋ยวก็จะโชว์
ผมไม่ธรรมดาละ
มึงจะทำอะไรเนี่ย
คือที่นั่งอยู่ที่เนี่ยซื้อกันหรือยัง
เออ ครับบัตรการกุศล
บัตรการกุศลซื้อกันหรือยัง
เออ
ถ้ายังมารับจากถั่วแระคนละใบ
อามา มา
แจกคนละใบเลย
อ่า หน้าใหญ่เหลือเกินที่แดกก๋วยเตี๋ยวได้ยืมตังค์กูจ่าย อ่ะคนละใบครับคนละใบคนละใบ มาเลยมาเลยมาเลยอ่าโอ้โหโชคดี
แจ๋วอ่ะ แจ๋วอ่ะแจ๋วอ่ะ
อ่าเร็วเร็วแจ๋วอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ
แจ๋วอ่ะตรวจ
อ่า
ตรวจตามเลยรางวัลที่หนึ่งตรวจตามลอตเตอรี่
อ่าตรวจเลย อ่า อ่าแจกไอ้นี่ถ้าก่อนเลือกตั้งไม่ได้เนี่ยซื้อเสียงกันเนี่ยเอออ่าแจกแจกแจก
เออ
โอบะ ปีหน้าเมื่อเตรียมตัว
เตรียมตัวทำการกุศลใหม่ใช่ไหม
กูจะเป็นนายกอย่างคืนละ
โถเดินจะไม่ไหวแล้ว
จะไหวเหรอ
อ่าเอาแจกแจกแจก
เจ๊พรกูก็มาเอาด้วย
อ่า อ่าปิวเลยอ่าแจกอ่าเนี่ยรับไปฮะอ่าแล้วก็ไปจ่ายตังค์ที่นู่นนะครับเพราะเขายังไม่จ่ายตังค์ อ่า
แจกด้วยแจก
อ่าแจกแจกแจก
ซื้อมาจริง
เอาซื้อมา
ผมซื้อมา
โอ้นี่การกุศลพี่แจกเลย ครับอ่าแจก น้ำลายอาจจะเหม็นหน่อยนะครับ เพราะเขาแตะตรงนั้น
เผื่อได้รถกระบะ
อ่า อ่า
โอ้หมดเอาเร็ว
หมดไหม อ่า เอาไม่ไหวแล้วอ่ะดูกัญชา
ๆเฮ้ย
อ่า หมดยัง
เฮ้ย ใกล้จะหมดละใกล้จะหมดละเฮ้ย
อ่า
ใกล้จะหมดละไอ้ละ
อาใจหมดละอาใจหมดละ
ไอ้ละ เฮ้ย
อะไรอ่ะ ก็ผมซื้อมาแจก
คือเฮียกูเห็นหยิบมาจากในกองอำนวยการนู่น
เอ้านายก ไม่มีน้ำใจเลยเหรอ
อ้าว
ไม่มีน้ำใจเลยเหรอ
แล้วถ้าเกิดโดนอ้อมใครจะรับผิดชอบ
อาแจก ไอ้แจก
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มา เฮ้ยมานี่หมดไอ้เหี้ยนั้นไม่มีอำนาจแล้วสองคนแล้วน่ะ อันนี้อดีตนายกนี่นายก มาฝั่งนี้ เอ้าเคลียร์เลยครับนายกเคลียร์เลย
ไอ้พวกเฮียนี่แปรพักแล้วเหรอ ไปเลย ยังไงมันก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้หรอก
เอ้า ไม่เกี่ยวกับเขา
จัดตั้งได้ไหม ไม่มีทาง เอาไม่มีทางงั้นกูย้ายไปอยู่ด้วยเฮ้ย อยู่กับลาโหมเลยมึงอ่ะ